สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมในนามของบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ชื่อว่า Solo Port 423 จากประเทศเยอรมันนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับ ครับตัวนี้นะครับก็ มีประสิทธิภาพในการพ่นกำจัดแมลงได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ ผ่านมาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าละอองเนี่ยครับมีขนาดต่ำกว่า 30 ไมครอน ซึ่งเป็นละอองขนาดที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยอมรับนะครับ ครับผมตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้นาน มีความทนทานในตัวเครื่องแล้วก็ สามารถพ่นได้ทั้งวันเลยฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ ในการดึงในการสตาร์ทนะฮะ ครับผมตัวเครื่องก็ใช้งานง่ายฮะ เพียงแค่เติมน้ำเปล่าผสมกับเคมีกำจัดแมลงแล้วก็ใช้น้ำมันก็เป็น 95 หรือว่าแก๊สโซฮอล์95ผสมออโต้ลูปนะครับแล้วก็ทำการดึงสตาร์ทเครื่อง เครื่องก็จะติดนะครับ เครื่องติดเสร็จปุ๊บเราก็เดินพ่นตามเขตได้เลยฮะ ครับผมก็ใช้งานได้ง่ายครับ ตัวนี้ก็ เราก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท โดยบริษัทโซโล่จากประเทศเยอรมันนะครับ ให้จัดจำหน่ายในประเทศไทยรวมถึงตลาดเอเชียนะครับ โซโล่พอร์ต3พอร์ต4 3ซึ่งกับบริษัทเอประเทศไทยจำกัดเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ